ก็จริงๆมันก็มีปัญหาบ้างครับบางทีเราอาจจะยังออกจากตัวละครนั้นไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย
ยังเป็น คิวเดิมหรือมีเพิ่มเติมหรือยังไงคะ
เออ character ผมก็ถามว่ามันไม่ได้หนีจากตัวจริงมากเพราะว่าเป็นคนแบบ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะเชิญเลย
กวนๆอะไรอย่างเงี้ย
วนเรื่องตัวตัวเองมากกว่าว่า
นะคะเป็นความ คุณความ
เพราะว่าความเป็นพี่เป็นน้องมันก็ต้องแสดงออกผ่านตัวเราเองคนเดียวไง
ประสบการณ์ในด้านไหนอะ
อันนี้ถามเรื่องฉากเอ็น
ค่ะ
ซี อยู่
เอ็น ซี เหรอ
นี่ต้องบอกนะคะว่าท่านนี้ไม่
มี ก็ก็ก็ได้
เอาไว้เพราะ
ธรรมดา
ประสบการณ์จากเขานี่แหละ
ว่าไว้ ไว้ไว้ไปดู
ที่อยาก
ผมชะเอมนะครับอลงกรณ์กวรวิชา
ส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจ
ครับผมชื่อนีฟรัตนันท์สมบูรณ์ครับ
ให้ไปสู่โลกไทย
เอามาจากซีรีส์
ไปแฟนได้เลยค่ะ
ก็มาจากซีรีส์เรื่องคุณยมทูตครับ
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้าง
ทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
เอ่อรับบทเป็นวรัญยูครับแล้วก็เป็นพายุด้วยใน
All right, uh, hello to Interfans. We are SuperThai.
เรื่องเป็นแฝด
Thank you so much for coming today, and uh,
ใช่ใช่ใช่
ส่วนผมเป็นพลัง
we hope that you guys will like our show and please support SuperThai.
ครับใช่ในเรื่องรับบทเป็น พลัง
จริงๆเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร
Thank you so much.
ปิดท้ายด้วยฝากผลงานแฟนๆชาวไทยค่ะ
เนื้อเรื่องมันจะเกี่ยวกับ โลกหลังความตายเกี่ยวกับวิญญาณ
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเรา SuperThai ด้วยนะครับ
แล้วก็เกี่ยวกับ
ทุกๆแพลตฟอร์มโซเชียลนะครับ
เรื่องยมทูตปีศาจอะไรประมาณนี้ครับใช่
พิมพ์แค่ SuperThai underscore official ก็จะเจอหน้าพวกเรา
ความยากของเราก่อนความยากของเราเป็นไงบ้างต้องเล่นเป็นแฝด
ขอบพระคุณค่ะซุปเปอร์ไท
ก็ ยากตรงที่
ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะมีโชว์ด้านในนะคะรอดูได้เลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ
เราต้องถ่ายมากกว่าคนอื่น ถ่ายมากกว่าคนอื่นสองเท่าอะเนาะเพราะว่า มันต้องมีบางทีเราต้องเข้าคู่กันกับตัวละครที่เป็นแฝดด้วยต้องถ่ายสลับ
น้องๆเตรียมตัวขึ้นโชว์แล้วซึ่งต้องบอกว่าโชว์นี้นะคะไม่ได้เห็นใน
เข้ากับพี่ที่เป็น stunt ด้วย ที่เป็น stand-in ผู้ผิด ก็ยากตรงที่ตัวละครสองตัวนี้มีความ
ประเทศไทยนี่เขามีโชว์ที่ต่างประเทศมาก่อนสำหรับวงซุปเปอร์ไทยค่ะสวัสดี
ความต่างทางด้าน
มันต้องสลับ character ถูกป่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ character มันค่อนข้างต่างกันมากใช่ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แล้วมันต้องเล่นให้แตกต่างไงเพื่อให้มัน
ค่ะสวัสดีค่ะพวกเราจาก
ไม่ซ้ำกัน
เอ่อก็ทางผู้กำกับแล้วก็โค้ช
เชลลี่ค่ะ
acting เนี่ยเขาบอกมาว่า
อันดาวค่ะ
เอ่อ
เนโกะค่ะ
ตัวของพายุนะครับจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า
เฮ้ โรลเลอร์โคสเตอร์ อ่ะขอเสียงแฟนคลับโรลเลอร์โคสเตอร์หน่อย
ตัวของวรัญยูเนี่ยจะมีความแบบอ่อนอ้อนขี้เล่นอะไรประมาณนี้ครับ
แฟนคลับหนาแน่นมากถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบไปแล้วนะคะแต่ว่ากระแสความนิยมยังหนาแน่นหลายๆคนรอโปรเจกต์ใหม่ๆจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเออแง้มหน่อย
หมายถึงยังไงนะครับ
มีแน่นอนค่ะ
อ่าฮะ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะว่าจะเป็น
ก็จริงๆมันก็มีปัญหาบ้างครับบางทีเราอาจจะยังออกจากตัวละครนั้นไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย
ยังเป็น คิวเดิมหรือมีเพิ่มเติมหรือยังไงคะ
ก็ต้องเอ่อต้องพึ่งผู้กำกับด้วยก็ต้อง
ความลับค่ะอุบอิบ
อ่าเราจะได้ดูหรือจะได้ชมกัน
พึ่งทีมงานให้แบบว่า ช่วยพาเราออกก่อนอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันยากนะในการที่เราจะสลับบททันทีอะไรอย่างเงี้ยก็แอบยากอยู่
แล้วเราไม่สับสนเหรอมีมีแฝดสองคนแล้วมีเราอีกคนนึงมันสับสนไหม
ผม
ทีนี้ขอ
ฮะ
เล่นสับสนพลังพลังยังสับสนเลยบางทีเจอแบบไม่รู้ว่า
อนุญาตถามแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
รันยูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
character ผมก็ถามว่ามันไม่ได้หนีจากตัวจริงมากเพราะว่าเป็นคนแบบ
ค่ะเชิญเลย
กวนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนรักจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ด้านในเลยค่ะ ต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ก็คือ character ผมเนี่ยจะคอยแบบปกป้องเขาในเรื่อง
นี่ค่ะสาว Miss Universe Thailand แก้วของเรานะคะ
เพราะผมจะมีแบบ sixth sense หน่อยอะไรเงี้ย ใช่
แล้วเราจำได้ไหมเวลาเขาเล่นเป็นแฝด
สวัสดีค่ะ ทั้งทีมเลยใช่ไหมคะ
ก็จำได้เพราะว่าเขา
ใช่ค่ะก็
จำได้นะ
เขาเขาเล่นแบบมีความแตกต่างกันอยู่
มี อ่า
อ้าวเหรอ
ใช่ครับใช่มีความแตกต่างกัน
มิสเตอร์ยูนิเวิร์ส
หรือว่าจริงๆแล้วเขาเล่นเป็นตัวเองแต่เขาแค่มีสองขาด้านมืดกับด้านสว่าง
ครับสวัสดีครับอ่าตัวแทนไทยแลนด์นะครับก็วันนี้
อะไร
เขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่กับเด็กดี
ทางเอ่อ
กว่า
Miss Universe
สนิทกันก็จะทำให้แบบว่า
ยี่สิบเจ็ด
เวลาเราเข้าซีนไม่เก่ง
ไม่เก่ง
มั่นใจ
มีบางอย่างก็จะเป็นแบบ
อ่า
magic scene เข้ามาได้ง่ายด้วยอะไรเงี้ยใช่
ฝากแม่แม่พี่พี่ๆนะคะ
ตอนนี้กังวลแค่เรื่อง
สวัสดีค่ะ
เอ่อ เรื่องเคมแบบว่าเรื่องความเข้ากันของตัวละครที่เป็น
นี่นะคะเป็นความอบอุ่นนะคะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องคู่กันในนะคือ
คือตัวละครเอง
ที่คน
ตัวละครเรา
มันมีมัน
character
เองอ่ะใช่
อ่าใช่มันมีตัวอื่นด้วยฮะ
มา
ใช่แบบ
มันมีแบบ
ร่วมงานประกาศผล
ที่เป็นเพื่อนที่เป็นอะไรอย่าง
ใช่ใช่
รางวัล
เงี้ยอ่าใช่ใช่
ผม
ก็บอกนะคะว่าเป็นความอบอุ่นเป็นความน่ารัก
กังวลเรื่องตัวตัวเองมากกว่าว่า เพราะว่าความเป็นพี่เป็นน้องมันก็ต้องแสดงออกผ่านตัวเราเองคนเดียวไง นะฮะ
แล้วตอนนี้มันถึงขั้นไหนแล้ว sync มันได้แค่ไหน
เต็มร้อยยัง
ก็ผมว่าให้สัก
บอกเลยนะคะว่าทีมนี้คือ
ตอนนี้ผมให้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตอนเปิดกล้องจริงๆต้องต้องพยายามให้ได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้
ใช้คำว่าสวยได้เปรียงมากนะคะ
แล้ว partner เราช่วยยังไงบ้างกับการที่แบบว่าดึงสติว่า
สวยที่สุดเลยค่ะ และหลายๆคนบอกว่า
เป็นพี่เฮ้ยเป็นน้อง
เออก็
ทีมนี้นะคะเป็น
บางทีก็ต้องสะกิดบางทีเขาอาจจะ
ใช่
แรกนะคะแล้ว
ลืมหน่อยแบบว่าตอน
ใช่
ก็เป็นซีรีส์
เวิร์กช็อปผมก็บอกเฮ้ย
ใช่
ด้วยซึ่งเดี๋ยวเรา
character นี้มันต้องอย่าง
อ่า
มาคุยกับพวกเธอนะคะว่าเธอเป็น
นี้เว้ยมันต้องแบบขึ้นอีกพุ่งอีก
ใช่
ซีรีส์อะไรนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็เนื้อเรื่องมันเข้มข้นฮะใช่ครับมันมันเลยก็ต้องมีการสวิตช์อารมณ์หรือ
ใช่
สวัสดี
ว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะหญิงมาลีนะคะ
เยอะๆคือขายฝีมืออะขายฝีมือขายฝีมือ
สวัสดีค่ะไป
ตอนจะใกล้เปิดกล้องแล้วมันต้องจับมือเป็น partner กันมากแค่ไหนมันต้อง sync กันแค่ไหน
ก็ต้องจับแน่นเลยแหละเพราะมันต้องมันต้องต้องต้องอาศัยพี่เขาช่วยเยอะอยู่เหมือนกันครับเพราะมันถ่ายต้อง sync ต้องต้องทำให้เราสองคน
สวัสดีค่ะแสงค่ะ สวัสดีค่ะบีน่าค่ะ
sync กันให้ได้มากที่สุดเพราะเวลาถ่ายทำอ่ะ มันจะได้ช่วยช่วยเรื่องคนช่วยทีมงานคนอื่นด้วยให้มันทำงานได้ไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะ
และต้องบอกว่าการ
ใช่
อ่ะแล้ว
อ่ะ
ค่ะเป็นไทย
เริ่ม
อ่ะชำนาญแล้วกันชำนาญอ่ะสนิทสนิทสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มสนิทกันมากขึ้น
ถามว่า
เอ็น ซี มันจะประมาณไหนฉาก
ถึงที่แก
love scene มันจะประมาณไหน
รนด์กับ วี ไอ พี
ก็
ที่อ่านบทอ่ะอ่านบท
และ ที่เรา
ผมว่าก็ไม่ถึงขั้น
spoil นิดนึงได้ไหมคะว่า อี พี ต่อไปเนี่ยจะเข้มข้นยังไง
ไม่ถึงขั้นเป็น แบบเรทผู้ใหญ่มากกำลังแบบ
อี พี ต่อไปมีเรื่อง
พอ
กำลังดี
กำลังวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับวัยรุ่น
มัธยมต้นหรือมัธยมปลาย
มหาลัยมหาลัยเพิ่งเข้าเพิ่งเข้ามหาลัย
เอามหาลัยเลยเหรอ
แรงเหรอ
ใช่มหาลัยมันก็ต้องเต็มที่แล้วนะ
เราเป็นเฟรชชี่นะ
อ๋อเหรอ
ว่าคนดูนางเอกทุก
ปีปีหนึ่งเอง
เออ
คนคือ
ปีหนึ่งเอง
ต่างคนต่างมีประสบการณ์ไหม
เรียกว่าโหซีเต็มกันทุกคนเลยนะคะวันนี้ต้องกล่าวขอบคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับทีมมิสแกรนด์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หมายถึงว่าที่ผ่านมาเคยเล่น
หมายถึงประสบการณ์อะไร
เคยเคยเคย
ประสบการณ์ที่เล่นมา
ขอเสียงปรบมือ
เคยเคย
ไม่ใช่
ได้เลยค่
เล่นเคยเล่นอ่ะ
ประสบการณ์ในชีวิตจริง
อ่าเคยเล่นอ่ะบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็หนักกว่าหน่อย
ะ ขอบคุณค่ะ
คือเขาเคยเล่นมาแล้วเรื่องหนึ่งใช่ไหมอ่า
ใช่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 
นี่ต้องบอกว่าทีมนี้ใช้คำว่าสวยได้เปรียบมาก
ผมก็กับเขาเนี่ยคือเรื่องแรกครับ
อ๋อ
จริงๆ
ใช่ใช่
แล้วเรามีประสบการณ์นะ
ประสบการณ์ในด้านไหนอะ
นี่ถามเรื่องฉากเอ็น
ค่ะ
ซี อยู่
เอ็น ซี เหรอ
นี่ต้องบอกนะคะว่าท่านนี้ไม่
มี ก็ก็ก็ได้
เอาไว้
ธรรมดา
ประสบการณ์จากเขานี่แหละเนี่ย
ผมว่าไว้ ไว้ไว้ไปดูดีกว่าเอาไว้ไว้ไปดูดีกว่า
ได้ได้จากเขามาเยอะเหมือนกัน
ถือว่าเขาเป็นรุ่นพี่
อ่าใช่เขาเป็นรุ่นพี่เขาเป็นรุ่นพี่ผม
In
ไม่ใช่
มาลาซี
ไม่ใช่
มันเขินมันเขินมันเขินมัน
เขินตอนนี้ก็เขินอยู่ครับ
เออตอนนี้ก็เขินครับ
เพราะว่าตอนเวิร์กช็อปเขาให้บอกได้แค่ไหนหมายถึงเวิร์กช็อปอะ
ในเวิร์กช็อปอะแค่เคมีอยู่ป่ะเคมีการเข้าคู่
หาเคมี
ใช่
ใช่แต่ฉากฉาก love scene นี่คือแบบหน้างานคือปล่อยเลย